สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ มื้อนี้พาพี่น้องมาหาทุเรียน มาเช็คทุเรียน ว่าเหลือหน่อยเหลือหลาย สวนพ่อใหญ่พ่อน้องแป้งนี่แหละ สัมฤทธิ์ สุวรรณกูฏนี่แหละ มื้อนี้มาเอาทุเรียนไปให้ สส. ครับ อย่างเด้อพี่น้องนี่ สส. สมศักดิ์ บุญประชุมนี่นะครับ เพิ่นสิเอาไปกิน ก็เลยมาเช็คเบิ่งว่าเหลือหน่อยเหลือหลาย ต้นนี้บ่ โอ้ ต้นนี้ก็เหลือหลายครับพี่น้อง แกจัด มาตัดกับเจ้าของสวนเพิ่น นี่มีดอยู่ในอันกระตานะ นี่ มาเจ้าของสวน ดีเลยครับ มี สส. มากินทุเรียนอยู่สวนนี่ดีครับ เพราะว่าเป็นคนพื้นที่ของเฮา อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลนี่นะครับ เพิ่นก็ได้กิน เพิ่นก็เอาไป เข้าไปในสภาอิหยังกะ ปีหน้าทุเรียนเฮาก็เฮ็ดผลผลิตดีๆครับ ก็สิได้ขายดีครับ เพราะว่าเพิ่นเป็น สส. คนบ้านเฮา ก็สิได้นำทุเรียนรสชาติดีๆไปให้กิน ให้สภากิน ให้นายก ให้หัวหน้าพรรคกินนะครับ หัวหน้าพรรคเพิ่นกะ กังฟูเพิ่นกะมาเผยแพร่ทั้งเพจทั้งหยังนี่เลยครับพี่น้อง ว่าทุเรียนรสชาติดีครับ เป็นทุเรียนภูเขาไฟนี่นะครับ ดินภูเขาไฟครับ เป็นทุเรียนที่ว่าปลูกในที่สูงครับ เนินสูง แดดจัด อากาศดี สูงจากทะเล 2,000 เมตรนี่แหละครับ นี่แหละ รสชาติดีครับ โดยเฉพาะตัดทุเรียนนี่ครับ ใส่รสชาติดีดี ก็คือ ถ้ามื้อนี้ฝนตกตัดบ่ได้ครับพี่น้อง รสชาติสิเปลี่ยนเลย ถ้าฝนตกแล้วก็ต้องให้แดดออกสองมื้อนี่ คือฝนบ่ตกสองมื้อนะครับ ก็สิมาตัดนี่ครับ ตัดบ่แม่นตัดซื่อๆได้ครับ เคาะพร้อมเลยครับพี่น้อง ตัดแล้วเคาะพร้อม นี่ ถ้าไปตัดฝนตกแล้วนี่รสชาติสิเปลี่ยนเลยครับพี่น้อง จังไดก็ต้องให้ฝนตกหยุดต้องตัด นี่เจ้าของสวนเพิ่นเฮงแต่ย้านแต่กล้อง บ่อยากออกสื่อได้เดียวนี่ เอ้ย กล้องตื่นกล้องนี่เลย
ว่าทั้งเทิงมันตกนี่
โอ้ หน่วยนี่ก็ตาหักดีแล้ว นี่พี่น้องคือล่ะ โอ้ย
เก็บอยู่นี่ละมันสับที่เอาที่ได้เป็น
โอ้ย หน่วยงามดีเนาะ ตาหักตาอ้อตาแอะดี หน่วยหน่อย
ไหนก็ว่ามันติดตรงนี้
เอาเขียงแล้วพี่ อ่ะ จับกล้องให้เนี่ย จับตั้งไว้นี่ละ นี่ เป็นผู้ซอยเด้อมื้อนี้ เป็นผู้ซอยกล้อง ตัดทุเรียนขายให้อย่างดี เป็นธรรมดาเลย เจ้าของยูทูบก็ได้ ขาย
เฮ็ดไป เฮ็ดไป
หน่วยน้อยจะหักเนี่ยพี่น้อง <coughs> ตัวนี้ล่านี่บ่แม่นล่าเนี่ยครับ อันเพียนี่แซ่บด้วยครับพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องสิตัด ตัดสดๆจากสวนนี่แหละพี่น้อง เอ้ย ตัดเถอะเนาะ บ่ได้เอาเซฟตี้มาได้มื้อนี้ เอามาครับพร้อม ถือทั้งกล้อง ครับพร้อม <laughs> เนี่ย ทำงานสองอาชีพเลยมื้อนี้ ของสวนนี่ คือ โอ้ย บ่ได้เอาเซฟตี้มานำ เซฟตี้มานำมันก็ขึ้นง่ายกว่า เดี๋ยวงาทุเรียน
อย่าลืมเด้ <laughs> อย่าปาดิน
อย่าปาดินนะวะ อย่าปาดินนะวะ กินเองตัดเองเลยพี่น้องเอ้ย เห็นว่าเอาหน่วยบ่ใหญ่ ว่าตั้งเสียงขวานะครับ ปานมืออาชีพแห่งในพี่น้องเอ้ย ให้มาใกล้ๆ นี่ ตั้งเสียงเคาะแล้วพี่น้อง เฮ้ย เป็นรุ่นสุดท้ายครับพี่น้อง สิเบิดแล้วละ
ไปเบิ่งตัวไตนำที่พญาเตียน มันแก่ได้อยู่บ่
ได้
มั่นใจ
นะ
เขาเอาออกไปสามหน่วยแล้วหน่วยหล่น
ถ้าต้นนี่มันสุกคาต้นแม่นบ่ จักหน่วยกับสามแม่นบ่
แม่น
หวานมันก็สามารถไล่ตัดได้เลย
บ่ อันเดียวเก็บมื้อเช้าอยู่หั่น
นั่นนะ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งบักเบิ่งใช้เสียเบิ่ง นี่ แก่บ่แก่นี่โล้นพวนครับนี่ แก่จัดโล้นพวนนี่ ถ้าทุเรียนเฮามือใหม่เฮาเฮ็ดนี่ ถ้าต้นไหนเริ่มโล้นพวนนี่ก็แสดงว่าแก่นะครับพี่น้อง มันสิแก่เฮาก็ทยอยเคาะตัดไปนำเรื่อยๆครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งต้นใหม่ ตอนนี้กำลังได้บ่อนเท่าเข่ง จัดไปครับ นี่ทุเรียนสิแก่จัดเบิ่งครับพี่น้อง ฟังเสียงเด้อ มันสิเริ่ม เพราะว่าต้นนี้มันสุกคาต้น ไล่ไปเลยบาดนี้ โอ้ ยังหลายอยู่ ทีนี้สองหน่วยนี่ ตัดได้ครับพี่น้อง ตัดทำคนอีกสองหน่วย อ่ะ จับให้แน่ มือซอย ซอยวัตถุยางนี่ นี่ฟ้อนแล้ว หันแปดหน่วยเลยเนาะ
แปด แปด
แปดหน่วยนะ
ไปจนมักไว้หน่อย
ตัดตามสั่งออเดอร์ ผู้เพิ่นเป็นตะคักไง เพิ่นบ่เอานะ
ขึ้นบ่ ขึ้นเทิงบ่ ขึ้นไปเบิ่งต้นไม้บ่
เฮ้ย
มันมีอยู่
ขึ้นเทิงมันขึ้นยาก
มันขึ้น มีแต่ไปตรงนั้น
เนี่ย
เอ้า
อ่ะ ไป ไปเรื่อยๆ หาเบิ่ง นี่เด้หน่วยนี่เด้ เออ ก็เป็นตาฮักแท้นี่ หน่วยหนึ่งนี่ โอ้โห อยู่ผู้เดียวเลยนี่ บ่ หึ บ่ เอาไปเอาตัวหลายๆ ต้น หลายหน่วย ต้นเดียวมันหน่วยเดียวมันเป็นหยังดอก มัน ให้มันเต็มที่เลย เออ ตัวนี้ก็โลนบ่ เดี๋ยวหน่วยหนึ่งมันบ่นี่
แม่น
เออ
ตัวลงใส่
งูนี่แก่จัดเลยพี่น้อง หลากเลี้ยงอุยหุยเลย สดๆ จากสวนครับพี่น้องนี่ มื้อนี้พา สส. มาอุดหนุนทุเรียน เอาไปกรุงเทพฯ
ครับ ทุเรียนทรงสวยครับ
ทุเรียนทรงสวยงามแฮง
เลยครับพี่น้อง มาอุดหนุนเลยครับ
เดี๋ยวบ่ถึงตันเนาะ
เดี๋ยวบ่ถึงตัน
หน่วยงามแฮง
เหลือนิดเดียว ตัดใหม่ๆ จากสวน
จัดไปจากสวน
แก่จัดครับ แก่บ่ตัดสวน
เออ สวนพ่อน้อง
ดีๆ ให้พี่น้องได้ชิมได้กิน
สวนพ่อน้องแป้ง สดๆ จากสวนครับพี่น้องนี่ มื้อนี้พา สส. มาอุดหนุนทุเรียน เอาไปกรุงเทพฯ
ครับ ทุเรียนทรงสวยครับ
ทุเรียนทรงสวยงามแฮง
เลยครับพี่น้อง มาอุดหนุนเลยครับ
เดี๋ยวบ่ถึงตันเนาะ
เดี๋ยวบ่ถึงตัน
หน่วยงามแฮง
เหลือนิดเดียว ตัดใหม่ๆ จากสวน
จัดไปจากสวน
แก่จัดครับ แก่บ่ตัดสวน
เออ สวนพ่อน้อง
ดีๆ ให้พี่น้องได้ชิมได้กิน
สวนพ่อน้องแป้ง